สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษศัพท์ใกล้ตัว อี พี สามสิบสอง นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคำสุภาษิตนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ Proverbs Proverbs ก็คือสุภาษิตนะครับ ก็พยายามเลือกสุภาษิตของภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งมีความหมายคล้ายหรือเหมือนกับภาษาไทยเรานะครับ คือสุภาษิตไทยเรา ก็จะเป็นประโยคง่ายๆ คำง่ายๆนะครับ เพื่อเอาไว้ไปใช้ไปคุยกับชาวต่างชาติได้นะครับ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง อันนี้สุภาษิตไทยนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษนั้นก็คือ fine feather makes a fine bird. Fine feather makes a fine bird ซึ่งมีความหมายว่าขนที่สวยเนี่ยก็จะทำให้นกเนี่ยดูดีดูสวยไปด้วยนะครับคำว่า fine แปลว่าดี แปลว่าสวยนะครับ สวยงาม Fine feather makes a fine bird เราก็พยายามฝึกพูดนะครับให้คล่องให้ชิน และเมื่อเราเข้าใจในความหมายของภาษาอังกฤษแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับ อย่าตัดสินคนจากภายนอก Don't judge a book by its cover. Don't judge a book by its cover. Don't judge แปลว่าอย่าตัดสิน A book ก็คือหนังสือนะครับ by its cover โดยปกของมันนะฮะ คือบางทีเห็นหน้าปกไม่สวยไม่งาม ดูแล้วไม่น่าหยิบมาอ่าน ก็ตัดสินไปเลยว่าหนังสือเล่มนี้คงจะไม่ดี ก็เหมือนลักษณะของคนนะครับ บางคนอาจจะแต่งตัวดูไม่ดี ดูมอมแมมสกปรก ก็ตัดสินไปเลยว่าเขาคงเป็นคนจน แต่อาจจะเป็นผ้าคีริ้วห่อทองก็ได้นะครับ อย่ากินบนเรือน ขี้บนหลังคา Don't bite the hand that feeds you. Don't bite the hand that feeds you. Don't bite ก็คืออย่ากัดหรือไม่กัดนะครับ The hand ก็มือ that feeds you feeds แปลว่าให้อาหารหรือเลี้ยงนะครับ อย่ากัดมือที่ให้อาหารคุณนะครับ ซึ่งตรงกับสุภาษิตไทยก็คือ อย่ากินบนเรือน ขี้บนหลังคานะครับ อันนี้ในตัวคำพูดหรือในในคำเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะครับ แต่ความหมายนั้นก็เหมือนกันนะครับ ในทำนองคือเขามีบุญคุณกับเราแต่เราอย่าไปเนรคุณเขานะครับ สวยแต่รูปจูบไม่หอมนะครับ All that glitters is not gold. All that glitters is not gold. ในความหมายก็คือของที่มีแสงแวววับแวววาว glitters ก็คือของที่ดูระยิบระยับแวววาวนะครับ is not gold ก็คือมันอาจจะไม่มีค่าก็ได้นะครับ อาจจะไม่มีค่าเหมือนทองก็ได้นะอันนี้ก็คือความหมายของคำว่า all that glitters is not gold นะตรงกับสุภาษิตไทยก็คือ สวยแต่รูปจูบไม่หอมนะครับ ในสุภาษิตของภาษาอังกฤษนั้นก็คือของเนี่ยดูมีค่าแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่มีค่านะครับ แมวไม่อยู่หนูร่าเริง อันนี้เราได้ยินบ่อยนะครับ แมวไม่อยู่หนูร่าเริง When the cat is away, the mice will play นะครับ When the cat is away, the mice will play ก็คือแมวไม่อยู่นะฮะ เมื่อเจ้าแมวไม่อยู่เนี่ยหนูทั้งหลายก็ได้เล่นกันสนุกสนานเลยนะครับ ก็ตรงกับสุภาษิตไทยเรานะครับ แมวไม่อยู่หนูร่าเริงนะครับ When the cat is away, the mice will play อันนี้ก็เป็นความหมายในทำนองว่าเมื่อเจ้านายไม่อยู่นะครับ พวกลูกน้องทั้งหลายนะครับ ก็สนุกสนานร่าเริงกันไป เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะครับ When in Rome, do as Romans do. When in Rome, do as Romans do. คือเมื่ออยู่ในโรม โรมเนี่ยก็คือเมืองในอิตาลีนะครับ เมืองในเป็นเมืองหลวงเก่าในอิตาลี Do as Romans do ก็คือให้ทำตัวเหมือนกับชาวโรมันนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนี้ก็เรียกว่าเป็นจักรวรรดิโรมันชาวโรมันอะไรทำนองนี้นะครับ ในความหมายที่ตรงกับของไทยเราก็คือเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามในทำนองหมายความว่าเมื่อเข้าไปอยู่ในกลุ่มเขาแล้วนะครับ เขาทำกันยังไงเราก็ต้องทำตามเข้าไปนะครับ น้ำขึ้นให้รีบตัก น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ Tide and time wait for no one. Tide and time wait for no one. นะ tide ก็คือสายน้ำนะครับ and time ก็คือเวลา wait for no one ไม่เคยคอยใครหรือไม่เคยรอใครนะครับ น้ำขึ้นให้รีบตักตรงกับภาษาไทยเรา นะฮะ ก็ดูดูแล้วอาจจะงงๆนะครับ ในความหมายของภาษาอังกฤษก็คือ สายน้ำและเวลาไม่เคยรอใครนะครับ หมายความว่าเมื่อมันมีจังหวะแล้วมีโอกาสแล้วนี่นะครับ ก็ให้รีบทำนะครับ รีบไขว่คว้ามาทำให้สำเร็จ น้ำนิ่งไหลลึก น้ำนิ่งไหลลึกก็ภาษาอังกฤษว่า still waters run deep. Still waters run deep สังเกตไหมครับ waters มี s waters มี s ก็หมายถึงผืนน้ำนะครับ น้ำนิ่งไหลลึกเนี่ย ความหมายก็คือคนที่ดูเงียบเงียบยิ้มยิ้มนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีความคิดลึกซึ้งนะครับ ก็เป็นสุภาษิตที่เตือนคนที่ผลีผลามมองคนไม่ดูให้ดีนะครับ อย่าประมาทคนหงิมหงิมนะครับ <laughs> ไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ภาษาอังกฤษว่า no bees ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องมี s นะครับ bees ก็คือผึ้งหลายตัว no honey no honey ก็คือไม่มีน้ำผึ้งนะครับ no work no money no work ไม่มีงาน no money ก็ไม่มีเงินนะครับ ไม่มีผึ้งก็ไม่มีน้ำผึ้ง ไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะครับ no bees no honey no work no money นะครับ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับคำว่า bee ต้องมี s นะครับ bees ก็คือผึ้งหลายๆตัว เสียน้อย เสียยาก เสียมาก เสียง่ายนะครับ Little spent with difficulty, much with ease. Little spent with difficulty, much with ease ก็คือจ่ายน้อย จ่ายยากนะครับ Little spend ก็คือจ่ายน้อยนะครับ with difficulty ก็คือจ่ายยากอ่า much with ease พอจ่ายมากเนี่ย ก็กลับจ่ายง่าย ซึ่งก็ตรงกับสุภาษิตไทยว่า เสียน้อย เสียยาก เสียมาก เสียง่ายนะครับ อันนี้ความหมายก็ชัดเจนนะครับ เวลาเสียน้อยๆ ก็ไม่ค่อยอยากจะเสียนะครับ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ Health ตัวนี้อ่านว่า health นะครับ เอาลิ้นอยู่ระหว่างฟัน is better than wealth. Health is better than wealth นะครับ แปลว่าสุขภาพดี ย่อมดีกว่าสิ่งของที่มีค่านะครับ คือพูดง่ายๆว่ามีสุขภาพดี ดีกว่ามีของมีค่านะครับ อันนี้ก็ตรงกับสุภาษิตไทยว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ Health นะครับ health ตรงนี้ก็พยายามฝึกออกเสียงนะครับให้ต้องนะครับ อย่าหวังน้ำบ่อหน้า อย่าหวังน้ำบ่อหน้านะครับ Don't count your chickens before they are hatched. Don't count your chickens before they are hatched นะครับ ในความหมายก็คือ อย่าเพิ่งนับลูกไก่ของคุณ ก่อนที่มันจะถูกฟักออกมานะครับ คือหมายความว่า อย่าเพิ่งไปกำหนดว่าจะได้ลูกไก่ที่ถูกฟักออกมาในจำนวนเท่านี้เท่านั้นตัวนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้จำนวนที่แท้จริง ตรงกับสุภาษิตไทยว่าอย่าหวังน้ำบ่อหน้านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ